กล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับผมวันนี้จะมาประกาศนะครับ รับคนเข้าเล่นเกม Minecraft นะฮะใน อาซีอาโปรเจกต์ UHC ไทนแลนด์ นะครับผมเหมือนที่ในคอมเขา cast กันนะฮะส่วนวันนี้เราจะมา ลองเล่นมือถือกันนะครับ ก็รวบรวมมาให้ได้ประมาณ เจ็ดแปด คนนะครับผมขอ ห้าร้อย ซับขึ้นนะ โอเคนะ ขอ ห้าร้อย ซับขึ้นใครสนใจนะฮะลิงก์เฟซอยู่ใต้ description นะ ก็ ก็ขอเข้ามาเลยนะครับ ก็เออนั่นแหละ นะ UHC รันนะครับ ว่างตลอดว่างเฉพาะ เสาร์อาทิตย์เราฮะ เราจะ cast สำหรับเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะจ๊ะ อย่าลืมนะครับผม นะห้าร้อยซับขึ้นไปนะครับ คุยรู้เรื่อง นะ โอเค นะครับ UHC Thailand นะครับบนมือถือของเรานะคะ ก็ประกาศนะครับประกาศโอเคครับสำหรับวันนี้แมนยูมันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย